อย่างนี้ผมอธิบายให้ฟังปัญหาผมร่วงนี่นะถ้าเกิดว่ายิ่งปล่อยเอาไว้นี่นะมันจะยิ่งทําให้มันลามบานปลายไปจนกระทั่งสุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นคนหัวล้านไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทํำยังไงนะครับเราจําเป็นที่จะต้องหาผลิตภัณฑ์ดีๆในการดูแลเส้นผมเอางี้ดีกว่าผมพูดถึงตัวผมเองก่อนนะครับผมเองนี่เป็นมาแล้วคือเมื่อก่อนเนี่ยผมถ่ายละครเป็นพิธีกรเนี่ยเซ็ตผมบ่อยมากเจอทั้งปัญหาของเจลนะปัญหาของไดเป่าผมสเปรย์ นะผมต้องฉีดทุกวันนะ่ะแล้วที่สําคัญกว่านั้นนะปัญหาหลักเลยมันคือเรื่องของแชมพูที่มีส่วนผสมของสารเคมีต่างๆไอเรื่องนี้แหละสำคัญเพราะว่าพอถึงเวลาเสร็จปุ๊บ,บเส้นผมมันล่วงไปปุ๊บเนี่ยนะมันทําให้กลับปื้นคืนมาเนี่ยลำบากทีเนี้ยผมก็หลังจากนั้นผมได้รับการติดต่อให้ผมเองเนี่ยไป เป็นเป็นพิเซนเตอร์ของไลโอแล้วพอตอนหลังมารู้เป็นไลโอเนี่ยซึ่งเอ้ไอ้ตัวนี่ผมเคยใช้มาเดียว่ามันไม่ใช่เป็นตัวใหม่แล้วมันอยู่มา18ปีแล้วหลังจากนั้นก็เลยมีการพูดคุยกันแล้วก็เริ่มเริ่มที่จะรีแบรนด์ใหม่โดยการที่เอาไลโอซึ่งเป็นแชมพูแล้วก็ครีมวนวดี่กลับมาแล้วก็ไปสร้างผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ซึ่งตัวผมเองเนี่ยนะไปร่วมพูดคุยกับทางเภสัชก,กรในการกําหนดทิศทางของสารต่างๆน,น,นานาที่จะใช้ในตัวนี้ สุดท้ายแล้วพอได้ออกมาเนี่ยก็กลายเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดคือเรียกว่าออร์แกนิกมากๆเลยนะคือไม่มีเรื่องของเอสอลเอนะครับที่มาทําให้เหมือนกับศีรษะเนี่ยเหมือนกับระไายเครื่องนะครับแล้วก็ไม่มีพาราเบนพาราเบนที่สาคัญมากเลยนะบางทีแบบเ,เขาไปเจอกันในในสารก่อเล็งก็มีพาราเบนรวมอยู่ในนั้นด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องระวังมากๆเลยแล้วก็ไม่มีซิลิโคน ซิลิโคนเนี่ยคือมันคืออะไรคือเขาหลาเขาก็ใส่เข้าไปในยาสระผมหรือแชมพูสระผมเนี่ยเขาก็จะเคลมบอกว่าอ๋อเนี่ยผมจะเงางามรุ่นเนี้ยมันคือมาจากซิลิโคนนี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยซิลิโคนก็มีส่วนเหมือนกันที่ทําให้เส้นผมของเราเนี่ยไม่แข็งแรงแล้วก็หลุดร่วงได้นะครับอีกอันนึงก็คือแอลกอฮอล์อันนี้คือทําให้หนังศีรษะเนี่ยระคายเคืองได้เพราะฉะนั้นเนี่ย สี่อย่างนี้มันไม่ควรที่จะต้องอยู่บนหัวกระบาลเราอะพาราเบน SLS ซิลิโคนแล้วก็แอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นผมยืนยันเลยว่าไลโอของผมเนี่ยไม่มีแน่นอนนะฮะแล้วก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นพอใช้ไปแล้วเนี่ยคุณจะสังเกตได้เลยภายใน7วันนี่ผมไม่ได้อเวอร์เคลมนะตัวผมเองผมใช้ก็ตุผมเองเดี๋ยวจะมาแบบว่าโอ้ไอ้นี่โอเวอร์เคลมเดี๋ยวมึงเข้าไปตรวจสอบหน่อยไม่ใช่นะใช้ลองใช้ดูก่อนประมาณสัก7วันผมเชื่อว่าเส้นผมของคุณเนี่ยมันจะหลุดร่วงเนี่ยน้อยลง หลุดร,ร่วงล้วผมไม่ได้บอกว่ามันหยุดไปเลยไม่ใช่นะหลุดร่วงน้อยลงอันนี้พอหลังจากที่มันหลุดล่วงน้อยลงแล้วเส้นผมนเราก็จะอยู่เหมือนเดิมถูกไหมฮะมันจะไม่หลุดร่วงน้อยลงคุณจะทำยางไรคุณก็ต้องเติมเติมด้วยการเนี่ยพ่นนะฮะเป็นแฮร์โทนิกคือเติมเติมเติมเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็พ่น,พ,นพ่นไปแล้วเดี๋ยวผมคุณเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นมาอย่างมีประสิทธ,ธิภาพแล้วก็แข็งแรงไม่หลุดร่วงง่ายคือต้องย้ําอีกครั้งว่าสําหรับไลโอเนี่ยใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครงีน แล้วก็ตรงง่ามตรงนี้ตรงง่ามตรงเนี้โอ้โหแบบโคตรทรมานใจเลยอ่ะแบบมันจะขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยพอฉีดๆไปปุ๊บเนี่ยผมก็โชว์หลายครั้งแล้วเนี่ยอันเนี้ยอันนี้คือผมที่มันเริ่มยาวขึ้นมาเห็นป่ะเนี่ยตอนแรกมันจะเป็นสั้นๆๆๆแล้วมันก็จะขึ้นมาผมเคยใช้ยี่ห้ออื่นๆนะเคยมีเหมือนกันแต่ว่ามันขึ้นนะแต่สุดท้ายมันล่วงกลับไปมันล่วงออกอีกคือมันมันไม่ได้แบบยาวขึ้นมาอยังมีประสิทธิภาพอ่ะ ผมว่าคุณลองลงทุนนะฮะกับทางผลิตภัณฑ์ไลโอดูทั้ง3ตัวนี้นะครับทั้งครีมนวดแชมพูสระผมแล้วก็แฮร์ชอนิกเนี่ยลองเอาไปใช้ดูผมว่าดีกว่าการที่คุณปล่อยทิ้งเอาไว้แล้วสุดท้ายเนี่ยต้องไปปลูกผมไปทอผมไปถักผมไปนนะ็นแสนแสน่ะคือมันไม่คุ้มอะ่ะก็ลองไลโอดูดีกว่าอันนี้ความปรารถนาดีจริงๆนะลองดูกันชัยกำเนิดพลอย ไลโอกำเนิดผม